การ กล่าวรายงานนายเดโชพลอนุวงศ์นะคะ เรียนเชิญท่านประธาน ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอก อโณทัย จินดามณี ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรรือเสาะ ประธาน ในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาสีนักเรียน บ้านยะบะเกม ปีการศึกษา 2555 ที่เคารพยิ่ง กระผม นายเดโช พรอนุวงศ์ ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยา ในนามคณะครู นักเรียน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียน นักกีฬา กองเชียร์ เจ้าหน้าที่โรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยา และผู้มีเกียรติทุกท่าน 55 โรงเรียนบ้านยะบะอุปการวิทยา ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ของการแข่งขันกีฬาให้สูงขึ้น และส่งผลให้การพัฒนา กีฬาเกิดความก้าวหน้าและแพร่หลายไปสู่เยาวชนประชาชน 2555 ในครั้งนี้ มีการจัดการแข่งขันกีฬาจำนวน 3 ชนิดกีฬาคือฟุตบอล วอลเลย์บอล
ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู ผู้ปกครองนักเรียน ศิษย์เก่า คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ และนักกีฬา กองเชียร์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้ารู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสี นักเรียนบ้านยะบะเกม ปีการศึกษา 2555 ในวันนี้ รู้สึกประทับใจและขอแสดงความชื่นชมยินดี ที่ได้เห็นความร่วมมือ ความตั้งใจดี ความพร้อมเพรียงของคณะครูทางด้านจิตใจให้สูงขึ้นอีกด้วย ตามหลักการของการส่งเสริมกีฬาอันเป็นที่ทราบกันทั่วไป ให้รู้จักเยาวชนและประชาชนทั่วไป ขอขอบคุณทุกท่านและหน่วยงานต่างๆ ที่ได้ให้การสนับสนุน การดำเนินการกิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีนักเรียน บ้านยะบะเกมปีการศึกษา 2500 ครอบครัวและในหน้าที่การงานยิ่งๆตลอดไป ขอให้การดำเนินงานการจัดแข่งขันกีฬาสีนักเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ขอให้การดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน การพัฒนา การดำเนินกิจกรรมใน
ผลงานด้านกีฬา เป็นนักกีฬาฟุตบอล แข่งขันฟุตบอลเยาวชน เป็นนักกีฬาฟุตบอล นี่คือ นะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆที่จะ ทำการแข่งขันกีฬากรีฑาค่ะคุณครูปนัดดาตะโละมือแย คุณ ตามด้วย น้องเซนดี้นะคะ น้องขวัญข้าวแล้วก็อาซีซ่านะคะที่เคารพทุกท่านนะคะ ตามด้วย ริ้วขบวนธง อินทรายุทธนะคะไม้หนึ่งก็คือเด็กชายอัสลัมโซยอนะคะสวยมากค่ะ นี่นะคะอินทรายุทธสีเขียวค่ะดรัมเมเยอร์ทั้งหมดนะคะ นะคะมี10ไม้เลยนะคะ11ไม้เลยนะคะสวยงามมากนะคะขอบพระคุณ ตามด้วยแฟนซีนะคะแฟนซีของสี อินทรายุทธสีเขียวนะคะแฟนซีแล้วก็มีธงสัญลักษณ์อาเซียนด้วยนะคะ ยิ้มหวานหวานลูกยิ้มหวานหวานค่ะ พาเหรดก็น่ารัก บ้านอย่าลืมตัวออกจากครัวอย่าลืมไฟภาษาอังกฤษนะคะ ตามด้วยสีสสิมณฑลสีเหลืองนะคะยิ้มหวานเลยค่ะไม้หนึ่งเด็กหญิงอาวาตีฟนะคะตอนนี้เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะ มีดรัมเมเยอร์ทั้งหมดนะคะสสิมณฑล นะคะ 9 8
สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตก มันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย
จะเป็นการแข่งขัน กีฬาของน้องๆอนุบาลนะคะ รายการที่3จะเป็นก้าวลูกเทนนิสชายอนุบาลค่ะ ก้าวลูกเทนนิสนะคะชายอนุบาลค่ะขอให้คุณครูเตรียมตัวนักกีฬาด้วยนะคะ
ดูสักกี่รอบนะคะ ไอ้ย่าระวังนะคะกรรมการ คุณครูกิติระวังให้ดีนะคะโดนหัวนะหัวโนได้นะคะ
หุยเล่หุยหุยเล่หุยเอาสีแดงสีแดงเอาสีแดงสีแดงสีเขียวออกแรงหน่อยสีเขียวออกแรงหน่อยเอาเร็วเอาเร็วเชียร์น้องๆหน่อยค่ะเชียร์น้องหน่อย เอาเชียร์กันหน่อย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  เอาและสวยเอาเชียร์กันหน่อยเอาเชียร์กันหน่อยอ้าวนะคะทีม